สวัสดีครับ วันตอนนี้เราไปที่ เราอยู่ที่ หาดแสม มีคนบอกว่าหาดแสมก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็ หาดแสมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับหาด หาดเมื่อกี้นะครับ อ่าหาดตายายจะเป็นชาวต่างชาติมากกว่า ดูวิวทิวทัศน์ก็รู้แล้วว่า เป็นชาวต่างชาติ ไม่ค่อยมีคนไทยมากมาย ชอบความเงียบสงบครับหาดนี้จะมีจุดเด่นก็คือ จะมีเอ่อสะพาน สะพานให้ถ่ายรูปยาวเกือบประมาณ ห้าร้อยเมตรได้นะครับ ถ้าเดินไปก็ไม่ไม่ไกลมาก ก็จะมีผา มีผาหิน ถ่ายรูปไว้เป็นแบบที่ระลึก คือถามคนทางนี้ก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ได้ถ่ายตรงนี้ก็เหมือนเหมือนมาไม่ถึงหาดแสม อะไรประมาณนั้น ครับก็จะ มี บานาน่าโบ๊ทมีเรือเร็วนะครับ มีเจ็ตสกี ตกปลาได้ด้วย ลมเย็นครับ ลมเย็นไม่ร้อนไม่ร้อนมาก แต่กล้องบอกว่าบ่น แต่มือกล้องบ่น จ้ะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูหาดนวลกันดีกว่า เอ้ย เราไปดูหาดเทียนกันดีกว่า